24 มีนา 2565 นะครับ ตู้ฟักไข่ไม่ต้องกลับไข่เลยก็ฟักอีกแล้วนะครับผม นะให้ดู
คุณปู่ว่าทำไมไม่ให้ต้นกล้ามาซื้อเอง
นะครับ
เดินมาทำไมแก่แล้ว
ก็ฟักออกมา นะครับพวกเพื่อนๆก็กำลังเจาะนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับนะเห็นไหมครับกำลังเจาะนะครับผม
ทำไมไม่ต้นกล้ามาเอง
พวกนี้ก็คือผมจะใช้วิธีการ เขียนวันที่นะครับผมเขียนวันที่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วก็เราก็ใส่กากบาทเอาไว้จะได้รู้ว่าไม่ต้องไปเขียน วันที่ทุกใบทุกใบทุกฟอง นะครับผมโอ้ มันจะกระเดื่องนะครับผม <coughs> อันนี้ก็ออกมาแล้ว 4-5 ตัวนะครับ 4-5 ตัวนะครับส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างล่างนะครับ <coughs> แล้วก็ตอนวันที่ 20 นะครับ 20 มีนาก็ฟักออกมาก็เยอะเหมือนกัน นะครับผมตรงนี้นะครับก็แข็งแรง นะครับตู้ฟักไข่นะครับหลักของมันนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรมากก็คือเราตั้งตู้ให้มันถูกที่ก็คือข้อแรกเลย ครับตั้งตู้ให้ห่างไกลจากประตูนะครับ ประตูหน้าต่าง นะครับห่างไกลจากกำแพงนะครับเอาไว้ให้มันนิ่งที่สุดอุณหภูมิตรงนี้มันนิ่งถ้าเกิดมันนิ่งมันก็ฟักดีที่เหลือแล้วก็ดูแลเรื่องของความสะอาดความชื้นนะครับโดยเฉพาะความชื้นให้อยู่ตั้งแต่50ไม่เกิน65นะครับเราตั้งไว้นิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ฟักออกมาได้ดีนะครับของผมก็ทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ในนี้ก็เกือบ50ตัว นะครับเกือบ50ตัวแล้วก็กำลังฟักเจาะออกมาใหม่นี่ก็ นะครับในตู้นี้ <coughs> ตู้นี้ที่กำลังก็จะฟักออกมานี่ก็น่าจะประมาณรวมๆแล้วก็เกือบจะ30นะครับแต่คงไม่ถึง30จากจำนวนไข่ นะครับผม <coughs> แต่ถาดพวกนี้ก็ออกมาก็ถาดนี้80กว่าฟองนะครับ88ฟอง นะครับมันก็ทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็เป็นไกด์ไลน์นะครับอีกทีหนึ่งครับย้ำนะครับผมก็คือ ตั้งตู้ให้ถูกที่ห่างไกลจากประตูหน้าต่างนะครับประตูห่างไกลเลย เพราะว่าไม่ต้องการให้สภาพอากาศทุกอย่างมากระทบกับมันนะครับผม นะครับถ้าเกิดยิ่งเข้าไปด้านในลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับมันจะนิ่งนะครับมันจะนิ่งและการฟักไข่ของเราก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ